วันนี้นะครับหัวข้อผมที่พูดไว้นะก็คือว่ามีคนหนึ่งเข้ามานะ มันก็ทำให้คนทั้งกรุงเทพมีความสุข แต่คนคนหนึ่งอยู่มาแล้ว8 ปีกลับไม่สามารถสร้างความสุขให้คนไทยได้ คุณดูนะคนกรุงเทพวันนี้มีความสุขมากเลยกับการที่มีผู้ว่าคนใหม่ชื่อชัชชาติ และแค่เริ่มต้นนะครับเขาก็โชว์เห็นเลยถึงความเหนือชั้น ผมเชื่อเลยว่ายิ่งคุณชัชชาติทำงานมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะขยี้คนคนหนึ่งที่อยู่มา8 ปีให้ตกต่ำ ให้ไร้ค่าไปเรื่อยๆครับ นะ ดูแค่การเริ่มต้นการเปิดตัวการเข้าทำงานคุณเห็นไหมครับว่ามันคนละเรื่อง คนคนหนึ่งเต็มไปด้วยคนบริวารห้อมล้อม คนคนหนึ่งนี่ที่เข้ามาเนี่ยเลือกเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็น คนคนหนึ่งเรียกร้องที่จะมีเงินส่วนตัวเนี่ยนะ6 แสนล้านแต่คนคนหนึ่งวันนี้เขาเหลือเงินให้บริหารแผ่นดินเหลือมันแค่90 กว่าล้าน แต่เขาก็ไม่ได้บ่น เพราะเขาบอกว่ามีหลายโครงการใน200โครงการที่เขาทำเนี่ย มันไม่ต้องใช้เงิน เห็นไหมเห็นมันสมองเห็นกลืนไหมครับแต่คนคนหนึ่งอยู่มาแล้ว8 ปีเรียกร้องจะเอาเงิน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 เห็นไหมครับ ฉะนั้นวันนี้นะ คุณชัชชาติยิ่งทำงานก็ยิ่งขยี้คนหนึ่งบางคนที่เป็นจมดินลงไป นะครับ ผมนึกออกว่า คอยดูแล้วกันครับ จะยิ่งอยู่ต่อนะครับ คนคนหนึ่งจะยิ่งไร้ค่าไร้ค่าไปเรื่อยแต่คนคนหนึ่งยิ่งสูงค่า ถ้าเขายังสามารถรักษามาตรฐานแบบนี้แล้วไม่ถูกกลั่นแกล้งนะผมเชื่อคนคนนี้คือนายกจำไว้หนึ่งคำพูดที่ผมพยากรณ์ไว้ ทำไมผมถึงกล้าพยากรณ์แบบนี้ ก็ตอนนี้มันไม่มีใครเลยที่จะโดดเด่นเท่ากับคุณชัชชาติ นักการเมืองไทยวันนี้ที่ผมมาดูยังไม่มีใครเลยที่จะมีบารมีหรือว่ามีฝีมือหรือมีรัศมีออร่าที่เทียบเท่ากับคุณชัชชาติและยิ่งคุณชัชชาติได้มีโอกาสได้เป็นผู้ว่ากทมนะครับ สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะได้โชว์ฝีมือไงแต่คนที่วันนี้ที่เป็นนักการเมืองที่ดีแต่หาเสียงหาเสียงหาเสียงมันยังไม่ได้ทำงานนะครับ ฉะนั้นในการเปรียบเทียบระหว่างนักการเมืองที่ดีแต่พูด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 เนี่ยกับคนที่แม่งได้มีโอกาสได้ทำแล้วเนี่ย คุณชัชชาตินี่ก็อดทนมากี่ปีหลังจากที่เขาถูกยึดอำนาจไปเนี่ย เขาอดทนจนเขาได้เป็นผู้ว่า นะระหว่างที่เขาจะมีโอกาสได้เป็นผู้ว่าเนี่ยก็จะถูกกลั่นแกล้งนะถูกดึงเกมดึงเชงมาจนกระทั่งเลือกตั้งผู้ว่าจนกระทั่งจะสิ้นรัฐบาลแล้วเพิ่งจะได้เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย เขารอได้แล้ววันนี้พอเขาได้เป็นปุ๊บคุณเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาจะใช้ตีนขยี้รัฐบาลชุดนี้ให้มันจมลงไปธรณีแล้วว่า พวกมึงอยู่มา8 ปีเนี่ยกับกูเพิ่งมาทำงานได้แค่ไม่กี่วันเนี่ย ผู้คนเขาก็เริ่ม อะไรนะเรียกร้องให้กูเป็นนายกแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นการหาเสียงด้วยขี้ฟันนะ มันหมดยุคสมัยแล้ววันนี้มันต้องหาเสียงด้วยผลงาน การหาเสียงที่เดินไปยกมือไหว้เนี่ยวันนี้มันไร้ค่าแล้วครับ ยิ่งยุคนี้มันเป็นยุค ดิจิตอลเนี่ยคุณทำดิครับ แล้วคุณก็เอาผลงานคุณโพสต์ขึ้นออนไลน์เนี่ยคนก็เห็นมันดีกว่าไปเดินสวัสดีตามบ้านไม่มีประโยชน์ส้นตีนอะไรเลย พอทีนะครับ ไอการหาเสียงวิธีการแบบนี้ไอ้รถแห่รถเหี้ยเนี่ยนะ เปลืองน้ำมัน กูการันตีเลยว่ารับแบบนี้เป็นต้นไปนะ คุณชัชชาติจะขยี้รัฐบาลจนนี้ให้จมธรณี คนที่เป็นผู้ว่าบริหารแค่กรุงเทพมหานครครับ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยจะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลที่มีงบประมาณมหาศาลกับคนที่มีงบประมาณอยู่90 กว่าล้านมึงดูแล้วว่าผลงานมันจะคนละเรื่อง แต่ในวันนี้คุณชัชชาติจะขยี้ขยี้ขยี้ด้วยตีนนี่นะครับรัฐบาลที่นี่จมธรณีรัฐมนตรีกี่กระทรวงนะครับ มึงจะถูกเอามาเปรียบเทียบกับชัชชาติคนเดียวซึ่งเขาเป็นแค่ผู้ว่าผู้ว่านี่เล็กกว่ารัฐมนตรีมหาดไทยนะคุณรู้ไหมครับ ผมต้องบอกไงวันนี้ให้คุณเทคะแนนให้คุณชัชชาติเพราะอะไรครับ มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงผมคุยเขาแล้วผมฟังนโยบายเขาแล้ว ผมว่านี่แหละคือจะทำให้คนไทยได้ตื่น เฮ้ยคนนี้แม่งใช้ได้เว้ยคนนี้เขาเก่งจริงนี่หว่า ตอนแรกคุณก็รู้ผมไม่ชอบคุณชัชชาติ ใช่ไหมแต่หลังจากที่ผมได้คุยได้ฟังนโยบายเฮ้ย ไหนๆวันนี้ยิ่งผมเชียร์เอนะ ผมยังจำเป็นต้องว่าเฮ้ยเออย่าโกรธพี่เลยนะว่าเพราะคุณยังไงผมเชียร์ไงคุณก็ไม่ชนะ และยิ่งหลังๆเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำไปแต่คุณไม่เคยฟังผมเลยคุณฟังแต่ไอ้กุนซือทีมประชาธิปัตย์นะคุณนะ ไม่น้องจะโกรธพี่ก็ไม่โกรธน้องหรอกครับผมเข้าใจครับเพราะคุณอยู่ภายใต้พรรคเขาคุณก็ต้องฟังเขา ผมเลยจำเป็นต้อง บอกคุณไว้ผม ต้องบอก FC นะ เลือกชัชชาติเพื่ออะไรเพื่อชัชชาติชนะขาดลอยครับเพราะผมรู้ไงว่ามันจะมีวิชาสกปรกถ้าคะแนนคู่ขี้คู่ขี้นะชัชชาติแม่งซวยแต่วันนี้คุณชัชชาติได้เอกฉันท์ล้านกว่านะ มันเลยช่วยเอาตีนอุดปากหมาไปได้เยอะนะ ฉะนั้นวันนี้นะหนึ่งคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นเนี่ยมันคือเกาะคุ้มครองเกาะแรกที่คุ้มครองคุณชัชชาติว่าเฮ้ยมึงอย่าแหยม มันมีล้านกว่าตีนรออยู่นะอย่าทะลึ่ง เห็นไหมครับเพราะผมคิดแล้วว่าวันนี้วิธีเดียวที่ดีที่สุดนะ คือต้องหาใครสักคนนะ ที่จะเป็นความหวังให้กับประชาชนวันนี้คุณดูนักการเมืองคนไหนบ้างที่คุณคิดว่าจะเป็นนายกได้มันไม่มี ขนาดพรรคเพื่อไทยเองนะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังไม่กล้าพูดแล้วกูนี่คือคนที่จะชิงตำแหน่งนายกอ่ะ การเมืองแบบนี้เขาเรียกการเมืองที่สิ้นหวัง ฉะนั้นพอที่ในพวกขายฝันกูไม่เอาแล้วกูจะอยู่กับคนจริงคนที่มีชีวิต ถ้าเพื่อไทยยังทำวิธีการหาเสียงแบบเดิมๆมึงแพ้แน่ เป็นไงกูเป็นขี้ข้าทักษิณไหม กูบอกแล้วว่าคนในพรรคเพื่อไทยไม่มีใครกล้าเบรกทักษิณแล้วกูเนี่ยจะเบรกให้ดู ว่าถ้าคุณยังทำแบบเดิมนะ เพื่อไทยแม่งคือยุคสุดท้ายแล้วยุคต่อไปเป็นยุคก้าวไกลแต่ถ้าก้าวไกลมึงยังทำแบบเดิมนะ มึงก็แค่พรรคขายฝันกูจะบอกให้ วันนี้ประชาชนไม่ต้องการความขัดแย้ง คุณต้องเลิกใช้ความขัดแย้งในการตีกิน ต้องหาเสียงกันสร้างสรรค์และต้องสั่งหาเสียงในสิ่งที่จับต้องได้เลิกสร้างความขัดแย้ง นี่คือสิ่งในวิธีคิดของเด็กรุ่นใหม่คือมันเอาความขัดแย้งมาเป็นจุดขายไง แล้วนั้นวันนี้มันทำได้แค่ระดับหนึ่งถึงเวลามึงต้องเปลี่ยนกลยุทธ์แล้ว ทำไมคนที่ไม่เลือกวิโรจน์ เพราะเขากลัวชัชชาติแพ้ไง ถามว่า เด็กก้าวไกลเด็กสามกีบเนี่ย ชอบก้าวไกลแต่ทำไมต้องเลือกชัชชาติ เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเลือกชัชชาติเนี่ยถ้าโพนะ วิโรจน์มันนำมาเนี่ย วิโรจน์ก็จะได้คะแนนเป็นล้านเหมือนกัน นะแต่เผอิญโพคะแนนโพชัชชาติมันนำมาโดยตลอดฉะนั้นคนทั้งหมดพวกนี้เขาเป็นคนที่มีความคิดมีการศึกษาไง เพื่อให้มันชัวร์ก็ถึงเทคะแนนตูมเดียวเลยจบ นะครับ ถ้าโพนะวิโรจน์มานะไม่มีโพไม่มีชัชชาติผมก็เชื่อวิโรจน์ก็ได้คะแนนแบบนี้ เพราะนี่ประชาชนต้องการคนมาทำงานครับ วันนี้หลายคนเนี่ยอยากเลือกวิโรจน์เนี่ยพอท้ายสุดนาทีสุดท้ายเฮ้ยเพื่อความชัวร์นะถ้าเลือกวิโรจน์ไม่อาจแพ้ทั้งคู่นะครับ ก็เลยต้องเทชัชชาติจนคะแนนขาดลอย ขนาดชนะขาดลอยแม่งยังมีไอ้พวกเฮี้ยพวกห่าใช่ไหมครับ อันนี้ผมพูดให้ฟังเลยนะวันนี้ กูไม่ใช่ขี้ข้าทักษิณ ใครยังไม่พอใจนะผมไม่สนหรอก มันเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู กูมีหน้าที่อย่างเดียวนะแสดงความเป็นตัวตนของกูเอง นะกูมีหน้าที่ทำหน้าที่ของกูในฐานะประชาชนไทย และกูไม่คิดจะเป็นขี้ข้าของนักการเมืองคนไหนมึงจำไว้ด้วยนะ ไอสัตว์พอกูด่ารัฐบาลก็หากูเป็นขี้ข้าทักษิณพอกูด่าทักษิณกูก็เป็นหากูเป็นสลิ่มอีกไอ้เหี้ย ดังนั้นความคิดอัปรีย์นี่อย่าเสือกโผล่ที่นี่กูคือกู วันนี้กูจะรอดูกูจะคอยให้กำลังใจคุณชัชชาติ นะครับรอคำสั่งว่าคุณชัชชาติอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมานะครับ วันนี้ผมบอกเลยนะผมเห็นมีนโยบายข้อนึงแล้วกัน ที่มันไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งใครหรอกครับแล้วก็เป็นนโยบายที่ไม่ค่อยมีใครอยากเสี่ยง นั่นคือการจัดระเบียบหมา ผมบอกไปแล้ว ถ้าให้ผมนะผมจะไปช่วยตรงนี้แล้วกันผมจะไปจัดระเบียบหมาจรให้ ถ้าคิดว่าจะใช้งานผมก็เอาเริ่มจากงานเล็กๆก่อนแล้วกัน ผมจะไปช่วยจัดระเบียบให้ผมจะทำให้หมาจรมันหมดไปโดยที่ไม่ต้องฆ่า เรื่องนี้นะใครเข้าไปแตะแม่งก็ชิบหายหมดแล้วครับเพราะว่าเล่นกับสัตว์เนี่ย เมื่อวานนี้ลูกน้องผมนะ จะลงไปทำข่าว ช้างบุกสวนทุเรียน ผมถามมึงจะลงไปทำเหี้ยอะไร มึงจะไปช่วยช้างแล้วมึงจะไปช่วยคน ถ้ามึงช่วยคนมึงแพ้ เมื่อวานนี้ น้องผมเนี่ย พี่เดี๋ยวหนูจะลงไปทำข่าวที่จันทบุรี บ้านพี่ เรื่องอะไรวะเรื่องช้าง ช้างบุกสวนทุเรียนชาวบ้านมาโวยวาย บุกก็ให้แม่งบุกไปสิ แล้วมึงไม่ทำข่าวคนบุกที่ช้างมั้งไง มึงเสือกทำข่าวช้างบุกที่คนส้นตีนเนอะ คนไปบุกที่ช้างก่อนช้างไม่นึกมาบุกคืน เห็นไหมครับบอกมึงไม่ต้องไปหรอก มึงไปแตะเรื่องนี้มึงแพ้ตั้งแต่มึงคิดแล้ว ช้างมันอยู่มันดีๆชาวบ้านไปบุกป่าผ่าดงนะครับแล้วก็ไปทำสวนทุเรียน วันหนึ่งช้างแม่งไม่มีที่กินมันก็ต้องบุกสวนทุเรียนคืนนะแค่นั้นเองก็ช่างแม่งไปไรหรอก มึงจะไปช่วยทำเหี้ยอะไร ไอ้คนพวกนี้นะ พอเวลาสวนทุเรียนราคาดีมันก็ขายแดกเอง แล้วมันก็ไปบุกป่าใหม่เหี้ยป่าประเทศนี้แทบจะไม่เหลือแล้วกูอยากให้ช้างแม่งบุกมาให้หมดไอ้สวนเสือที่แม่งไปลุกล้ำที่ของมันอ่ะ ขยี้แม่งให้หมดไปเลยไอ้เหี้ยแล้วมึงอย่าเสือกไปยิงช้างใครยิงช้างมันติดคุก คนนี่แม่งเอาเปรียบสารพัดยังเสือกจะมาร้องเรียนให้กูไปช่วยอีกนะกูไม่ช่วย พวกมึงไปบุกที่อยู่ช้างกันเองนี่ เห็นไหมวิธีการคิดของผมเวลากูแหกคอกอยู่แล้วล่ะ มาโวยวายว่าช้างบุกสวนบุกสวนอะไร ทำไมก็มาในอดีตไม่เคยมีช้างบุกสวนนะสมัยก่อนตรงนี้มันไม่ใช่ที่สวนนะกูจำได้เป็นที่ป่านะมึงไม่เชื่อมึงไปเอาภาพถ่ายดาวเทียมมาเลยว่าที่ตรงนี้มันเคยเป็นป่ามันไม่ใช่สวน ไอ้เรื่องเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยมึงอย่าไปแตะไอ้เหี้ยมึงแตะเลยมึงเจ็บแน่ แต่โอเคผมรู้ว่าเรื่องหมาจรเนี่ย ไม่มีใครอยากเปลืองตัวหรอก แต่กูไม่กลัวเปลืองตัวพี่ถ้าอยากให้ผมช่วยเรื่องนี้ก็บอกแล้วกัน เพราะวันนี้ปัญหาหมาจรเนี่ยมันทำให้คนฆ่ากันมาเยอะแล้ว แล้วอย่างนี้นะอะไรแล้วแต่นะที่จะทำให้ผู้ว่านะ ได้คะแนนนิยมบอกมาเลยกัน ข้าราชการคนไหนนะแม่งกวนส้นตีนนะ บอกมาเดี๋ยวกูจะไปล่อมันให้ ใครที่แม่งขัดนโยบายบอกผมเนี่ย เดี๋ยวกูไปล่อแม่งให้คุณไม่ต้องเปลืองตัวเลยคุณชัชชาติ คุณทำงานคุณไปนะ ถ้าใครขัดแข้งขัดขาบอกผมเนี่ยกูจะล่อให้ วันนี้คุณชัชชาติมีงบอยู่90 กว่าล้านที่จะบริหารกทมนะ